สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างของเราในวันนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนะคะเอาหลักแสนนะคะบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะคะบวก6บวก1นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณโดยกันนะคะว่าเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักแสนนะคะเลข5 5บวก6นะคะ11 11บวก4 15 15บวก4นะคะ15บวก4 19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก6นะคะได้15ได้เลขเด่น5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก46สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก46เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก46จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนนะคะเลข9 9บวก2 11 11บวก6 17 17บวก1นะคะ18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก6นะคะได้14ได้เลขเด่น4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก84สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว84เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก84เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลข1 1บวก9นะคะได้10 10บวก4 14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก6นะคะได้10ได้เลข0 0บวก1นะคะได้1สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก70 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว70เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก70เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลข2 2บวก1ได้3 3บวก3นะคะได้6 6บวก3นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก6นะคะได้15ได้เลขเด่น5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก19สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว19เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก19เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลข8 8บวก3นะคะ11 11บวก6 17 17บวก8นะคะ25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก6นะคะได้11ได้เลข1 1บวก1นะคะได้2สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก15จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข1และเลข2นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก15เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก15 15นี้นะคะท่านผู้ชมคือรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดประจำวันที่17 มกราคม พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะหลักหน่วยล่างนะคะเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะท่านผู้ชมในงวดนี้เลขเด่นในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนนะคะเลข3 3บวก4ได้7 7บวก3นะคะได้10 10บวก5 15นะคะ15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก6นะคะได้11ได้เลข1 1บวก1นะคะได้2สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเรานะคะในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์กับงวดที่แล้ววันที่17 มกราคมนะคะก็เหมือนกันนะคะเลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะเลข5เลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมจ้ะยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข 5 เลข 1 และเลข 2 นะคะสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเรานะคะคำนวณได้มาแล้วนะคะเลข 5 เลข 1 และเลข 2 นะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะยังไงก็สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ